One, two, three, come on!
สวัสดีครับผมพบกับผมเช่นเคยนะครับผม Mr. อนันต์ครับ วันนี้มาอัปเดตถนนนะครับผมจากถนนทำเสร็จมานานแล้วนะครับผม ตั้งแต่วันที่ เท่าไหร่ 7 8 9แล้วนะครับผมวันนี้มาชมนะครับบรรยากาศฝนตกนะครับผม ในวันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่ 23นะครับ23 กันยายน 2563นะครับผมเสียงฟ้าร้องนะครับผม อัปเดตนะครับช่วงเวลาประมาณบ่าย 2:30 นะครับผมฝนได้ตกลงมานะครับ มาอัปเดตถนนดูนะครับผม เสียงฟ้าร้องนะครับ ชมกันว่า นี่คือถนนที่สร้างเสร็จแล้วนะครับผมเขาทำเสร็จเรียบร้อย จราจรไม่ติดขัดนะครับผม จากที่มิสเตอร์นันถ่ายทำคลิปวิดีโอการ ทำถนนมาหลายคลิปติดต่อกันนะครับ ในวันนี้ก็เป็นโอกาสดีในการที่จะมาอัพ ถนนให้ชมกันนะครับผม ตอนนี้ฝนเริ่มโอ้หนักขึ้นหนักขึ้นนะครับผม เรามาดูเราจะมาลองกันว่าถ้าตกหนักๆเข้าไปนี่ ถนนจะท่วมหรือเปล่านะครับผม เรามาชมกันนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามนะครับดูบรรยากาศฝนตกไปเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ก็ นักเรียนกำลังจะเลิกพอดีนะครับผมนี่เดินนั้นก็ถ่ายภาพเก็บบรรยากาศ ให้ชมกันนะครับผมบรรยากาศฝนตกนะครับชมฝนตกไปเพลินๆนะครับผม ดูหน้าร้านนะครับถนนเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วได้ประมาณสัก2 อาทิตย์แล้วนะครับผมถนนเราเสร็จมา ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ ตั้งแต่วันที่9ที่10นะครับผมเสร็จมาก็จะ2 อาทิตย์แล้วพรุ่งนี้ก็2 อาทิตย์นะครับครบรอบ2 อาทิตย์ มีทั้งฟ้าทั้ง ฝนนะครับผมตกสวยงามมาก เราจะดูกันว่า ถ้าฝนตกลงมานะครับสักชั่วโมงหนึ่ง ถนนที่ทำใหม่นี้น้ำจะท่วมหรือเปล่านะครับเพราะว่ายกระดับสูงขึ้นมามากเลยครับผม หรือว่าเขาจะยกให้มันสูงขึ้นกว่าเดิมไม่รู้นะครับยกสูงขึ้นเดิมท่วมหนักกว่าเดิมนะครับผม ชมบรรยากาศนะครับรถติดนะครับผม ติดยาวเป็นสายนะครับ เคลื่อนย้ายไปนะครับผม เรามาดูกันว่าถนนใหม่ของเราจะท่วมหรือเปล่านะครับ การทำถนนใหม่ เพื่อรองรับน้ำนะครับ ดูการระบายของน้ำจะรวดเร็วกว่าเดิมหรือเปล่านะครับแต่ก่อนนี้ตกประมาณสัก30 นาทีท่วมแล้วนะครับผม ดูกันว่า วันนี้จะระบายทันหรือเปล่านะครับ ชมบรรยากาศฝนตกไปเรื่อยๆนะครับ ถือโอกาสได้มาอัปเดตถนนให้ชมกันนะครับผมนี่ลาดยางมาตอยเรียบร้อยแล้ว จากที่เรา ถ่ายทำคลิปการทำถนนมาหลายวันนะครับผม <laughs> เรา เอานะ ดูนะครับ รถไม่เคลื่อนเลยครับผม ช่วงเวลาประมาณบ่าย 2:30 ถึง 3 โมงครับนักเรียนเลิกเรียนพอดีนะครับ บรรยากาศกลางซอยนะครับปรีดีพนมยงค์31ทะลุปากซอยเอกมัย12นะครับผมโดย Mr. อนันต์ครับรายงาน ฝนตกช่วงกลางวันนะครับมีเมฆมาก ชมบรรยากาศฝนตก ดูการระบายของน้ำนะครับผม ตกมาได้ประมาณสัก 5-6 นาทีแล้วนะครับผม Mr. อนันต์ถ่ายทำมา การระบายของน้ำก็ดีครับผม เสียงฟ้าร้องนะครับ บรรยากาศ ดีมากมากครับผม น่านอนมาก ถนนก็เสร็จแล้ว ฝนไม่หนักเท่าไหร่นะครับ ก็พอสมควรนะครับผม ปริมาณน้ำฝน ตกเย็นสบายดีนะครับผมช่วง3 โมง 2 โมงครึ่งถึง3 โมง เย็นนะครับผม มิสเตอร์นันก็ให้ชมบรรยากาศ ความสดชื่นนะครับ รถสัญจร คล่องตัวนะครับ ฝนเริ่มจะซาซาแล้วนะครับผม บรรยากาศ ฝนก็เริ่มจะหยุดแล้วนะครับผม มิสเตอร์นันก็ได้ถือโอกาสมาอัปเดตถนนให้ชมกันนะครับ ที่เขาทำกันมา 3-4 เดือนเพิ่งเสร็จนะครับผม เสร็จตั้งแต่วันที่ 10 กันยานะครับ นี่ก็ล่วงเลยจะ2 อาทิตย์แล้ว ก็ถือโอกาสอัปเดตถนนให้ชมกันเลยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Mr. อนันต์ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมขอบคุณมากๆครับ